สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Black Panther 2 กันนะครับ ในที่สุดหนังเรื่องนี้ก็มีการอัปเดตข่าวกันออกมาแล้ว แต่ข่าวนั้นจะเป็นอะไรนะครับผมต้องบอกกันไว้เลยว่าเราต้องทำใจเอาไว้ก่อนนะ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องดีอย่างแน่นอนละในช่วงนี้ แล้วแบบว่ามาเจอเหตุการณ์ที่สูญเสียแชดวิกโบสแมนไปเนี่ย มันก็คงจะเดาได้ยากแหละครับว่าอนาคตจะออกมาเป็นยังไง ในวันนี้นะครับสุดท้ายนะครับผมล่าสุดแล้วนี้เอง ตัวของนักแสดงผู้รับบทชูรี่นะครับผมอย่างเลติเชียไวท์นะครับผมก็ได้มาให้สัมภาษณ์แล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เองเนี่ยทาง Marvel Studio นั้นก็ได้เคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วนะครับผมว่าเรื่องราวของ Black Panther 2 ที่มีแผนว่าจะทำในตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรเลย นั่นหมายความว่ามันถูกเลื่อนออกไปอย่างแน่นอนแหละครับพวกเขายังไม่ได้มาแก้บท ยังไม่ได้มาหานักแสดงแทน สิ่งที่พวกเขาต้องทำในตอนนี้นะครับผมและต้องใส่ใจมากกว่าสิ่งใดในตอนนี้เลยก็คือ ครอบครัวของแชดวิกโบสแมนนั่นเองครับว่าพวกเขาเนี่ยได้รับการสูญเสียครั้งใหญ่ในชีวิต และสูญเสียคนสำคัญในครอบครัวออกไป นี่เป็นสิ่งที่ Marvel Studio นะครับผมต้องการที่จะโฟกัสไปก่อน พยายามจะดูแลครอบครัวของหนึ่งในนักแสดง ที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในคนที่ดีมากๆจริงๆ แล้วก็คอยทำให้ทุกอย่างเนี่ยเรียบร้อยนะครับให้มันผ่านไปด้วยดีได้ กับช่วงเวลาที่ยากลำบากอันนี้ และล่าสุดนี้เองครับผมเลติเชียไวท์เนี่ยนะครับคนที่แสดงเป็นชูรี่นั้นก็ได้ออกมาย้ำเติมถึง statement นี้อีกนะครับผมกับบทสัมภาษณ์ของเธอ ที่ได้มีคนมาถามเธอเกี่ยวกับบทของเธอที่จะมาอยู่ในหนัง Black Panther 2 และอารมณ์เหมือนถามถึงทิศทางหนังเนี่ยนะครับเธอก็ได้ตอบไปว่าการพูดถึงเรื่องหนังตอนนี้การเจรจาเรื่องบทเรื่องหนังอะไรตอนนี้ยังเป็นไปไม่ได้เลยนะครับผมคือยังไม่ได้อยากจะใส่ใจในเรื่องเรื่องนั้น สิ่งที่ควรจะใส่ใจในตอนนี้เนี่ยคือเรานะครับผมกำลังเสียใจกับการจากไปของแชดวิกโบสแมนซึ่งแชดวิกเองเนี่ยนะครับสำหรับตัวเธอแล้วเนี่ยเปรียบเสมือนพี่ชายแท้ๆเลยนะไม่ใช่เป็นพี่ชายกันแค่ในหนัง แต่ตัวจริงเนี่ยก็ทำตัวแบบว่าสนิทกันมากๆนะครับสองคนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ใช่พี่ชายแท้ๆทางสายเลือดแต่เธอก็เรียกได้ว่าสนิทกับแชดวิกจนเรียกว่าพี่ชายไปแล้วอะครับผมแล้วการที่ว่าต้องเสียแชดวิกไปเนี่ยแล้วต้องมาแสดงหนังที่ไม่ได้มีแชดวิกอยู่แล้วอะแล้วมันเป็นหนังที่แบบว่าเดิมทีมันควรจะมีอยู่อะมันทำให้เธอนั้นรู้สึกแปลกๆเป็นอย่างมากเลยนะครับผมคือรู้สึกโหวงๆในใจไปเลย เท่ากับว่าในตอนนี้นะครับโปรเจกต์หนัง Black Panther 2 เนี่ยเหมือนถูกหยุดชะงักไปเลยครับผมอาจจะไม่ได้เห็นในเฟส 4 แล้วนะครับอาจจะถูกเลื่อนไปเป็นเฟส 5 เลยอันเนี้ยก็มีความเป็นไปได้สูง เพราะว่ากว่าจะทุกอย่างเรียบร้อยเลยถูกไหมเรื่องราวของแชดวิกเรียบร้อยเสร็จปุ๊บต้องมาดูอีกว่าเราจะปรับบทยังไงนะครับต้องมาเลือกนักแสดงหาวางทุกอย่าง pattern แล้วก็ปรับพล็อตให้มันเข้ากับเรื่องราวของ MCU ทั้งหมดทั้งเฟสได้ด้วยเนี่ยมันเป็นขั้นตอนที่ยุ่งยากมากๆครับมันต้องเขียนบทใหม่ทำอะไรใหม่ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าน่าจะเลื่อนกันไปยาวๆเลยนะครับไม่ได้แค่เลื่อนกันไปแป๊บเดียวแหละแต่เลื่อนกันไปยาวอย่างแน่นอนครับสำหรับหนังเรื่อง Black Panther 2 เรื่องนี้ แล้วบทบาทสุดท้ายตอน final เนี่ยจะออกมาเป็นยังไง ตอนนี้เราก็ยังไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้มีการกำหนดทิศทางอะไรออกมาเลย คาดว่าทางสตูดิโอเองเนี่ยก็น่าจะเริ่มมีการคิดถึงแผนอะไรเรียบร้อยแล้วแหละว่าน่าจะไปทางไหนได้บ้างครับแต่คงยังไม่ได้ฟันธงหรอกว่าจะเอาแบบไหน อาจจะให้ชูรี่มาเป็น Black Panther คนใหม่หรือเปล่า อาจจะเอาตัวของเอริกคิวมองเกอร์กลับมาหรือเปล่านะครับผมหรือว่าจะหาคนมาแสดงแทนไปเลย หรือจะให้เอ็มบากูมาเป็น Black Panther คนต่อไป ก็เรียกได้ว่ามีหลายเหตุการณ์ที่น่าจะเกิดขึ้นได้นะ แต่ก็ยังไม่ได้มีอะไรสรุปแล้วก็ออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจากบทสัมภาษณ์ที่เราได้ฟังกันไปเนี่ยก็น่าจะรู้ได้เลยว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับ Black Panther ในตอนนี้ก็คือเลื่อนกันแบบโคตรยาวนะครับผมเลื่อนยาวแบบไร้กำหนดไปเลยนะครับน่าจะไปอยู่ในเฟส 5 เลยด้วยซ้ำไม่ก็เป็นหนังเรื่องสุดท้ายของเฟส 4 ก็ต้องรอดูกันว่าจะมีการประกาศในอนาคตออกมาว่ายังไงกันบ้างนะครับผมในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดเนี่ยกระผมคงต้องขออภัยเอาไว้ณตรงนี้ด้วย วันนี้ขอลาแล้วครับผมบ๊ายบายครับไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ